โอ้โห ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่ออีกแล้วครับกับผลงานที่ผมได้จัดวางไว้ค่ำคืนที่ผ่านมาครับ เข้าจุกๆเข้าเน้นๆเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้โห ต้องบอกไว้เลยไม่ว่าจะเป็นมาดริดครับ ไม่ว่าจะเป็นโอซาซูน่าและก็การาตาสลายครับ เข้าจุกๆเข้าเน้นๆเป็นที่เรียบร้อยหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวครับ ก็บอกไว้แล้วครับ ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสดีๆ แบบนี้อย่าลืมกดติดตามเข้ามาครับ ผมมีรายละเอียดอยู่ใต้โปรไฟล์ครับพี่ชายครับง่ายๆสกิดเข้ามาดูผลงานของผมได้เลยครับ วันนี้ผมก็มีมาจัดมาคัดให้อีกแล้วครับ ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสดีๆ ผมขอคนละหนึ่งหัวใจ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้เพื่อนๆพี่ๆได้สนุกได้ลุ้นกันทุกค่ำคืนครับ ชื่อนี้การันตีกระเป๋าตุงไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ต้องบอกว่ารายการฟุตบอลศึกพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้โอ้โหถือว่าหนาหูหนาตากันอย่างมากครับศึกโปรแกรมของค่ำคืนนี้ ยาวเป็นระนาวเลยครับมีหลายๆคู่ให้เลือกลุ้นและเลือกเชียร์ครับวันนี้ผมมานำเสนอใน1คู่จัดเน้นจัดหนักถือว่าเป็นเกมที่รักมากเลยครับโอ้ต้องบอกว่าต้องลุ้นกันมันในสนามอีกแน่ๆกับสำหรับหลายๆทีมของค่ำคืนนี้ครับไปดูกันคู่แรกที่ผมได้หยิบยกมาให้เลยครับระหว่างลิเวอร์พูลวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับเจอกับคริสตัลพาเลซครับไปดูฟอร์มการเล่นก่อนลงสนามของทางเจ้าบ้านก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างดุดันและมันในสนามวันนี้น่าจะเล่นเอาใจแฟนบอลแน่นอนครับในด้านศักยภาพของตัวนักเตะเองก็ถือว่าครบ 100% วันนี้เตรียมฉลองแชมป์ได้เลยครับสำหรับคำว่าลิเวอร์พูลครับน่าจะ boost ให้เห็นเป็นบุญตาครับ ไปดูฟอร์มการเล่นของฝั่งทีมเยือนอย่างคริสตัลพาเลซเขาก็ทำผลงานได้เป็นกอบเป็นกำทำผลงานได้ดีโอ้ก็ถือว่ากลืนไม่ลงคายไม่ออกเลยบอกมาได้เลยครับสำหรับค่ำคืนนี้ว่าใครจะเป็นผู้ชนะมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับจากกระแสวงในและกระแสบอลนอกเขาบอกว่าทางคริสตัลพาเลซครับน่าจะทำผลงานในบ้านของลิเวอร์พูลได้ดีแต่ผมเชื่อว่าทางลิเวอร์พูลก็เป็นเกมบู๊ที่ดุดันครับเกมมันในสนามอีกทีมหนึ่งในด้านขุมกำลังวันนี้น่าจะรวบรวมบอกไว้เลยว่ายังสุดจัดต้านไหวได้แน่นอนครับยังไงวันนี้ผมก็ขอให้เลือกเชียร์ทางลิเวอร์พูลบู๊ในบ้านครับ เป็นอีกคู่ที่น่าสนใจศึกพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้ที่ผมได้หยิบยกมาฝากครับฟูลแลมวันนี้จะเปิดถิ่นฐานต้อนรับเจอกับแมนซิตี้ครับไปดูฟอร์มการเล่นของ2ทีมนี้เลยครับถือว่าต่างกันอย่างมากครับฟอร์มการเล่นของฝั่งทีมเจ้าบ้านอย่างฟูลแลมถือว่าลุ่มๆดอนๆครับขาดความมั่นใจเพราะ5เกมหลังสุดถึงแม้ว่าจะชนะเบรนท์ฟอร์ดมา3-2แต่เกมในบ้านของเขาถือว่าเป็นจุดอ่อนและเป็นจุดบกพร่องมากๆครับในด้านศักยภาพของทีมก็ถือว่าเป็นรองอย่างมากครับไปดูฟอร์มการเล่นของฝั่งทีมเยือนอย่างแมนซิตี้โอ้โหถือว่าเป็นพระเอกของค่ำคืนนี้ครับฟอร์มดีมาตั้งแต่ไกลเลยครับ เพราะจาก5เกมหลังสุดที่ผ่านมาเขาก็ชนะบอร์นมัธมาแล้ว3-1ครับเกมในบ้านของเขาก็ถือว่าบุกดุดันแล้วถือว่าเกมนอกบ้านของเขาก็ถือว่าเชื่อใจได้อย่างมากครับจากแสวงในไหลมองว่าทางฝั่งทีมเยือนน่าจะทำผลงานได้ดีน่าจะกุมความได้เปรียบในหลายๆมุมครับไม่ว่าศักยภาพของทีมการติดเทอร์โบโชว์ผลงานจากประสบการณ์หลายๆอย่างแรงจูงใจในค่ำคืนนี้ครับ บอกไว้เลยให้เชื่อใจแมนซิตี้ดูดีที่สุดครับ เป็นอีกคู่ที่น่าเลือกลุ้นและเลือกเชียร์สำหรับศึกพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้ที่ผมได้หยิบยกมาฝากให้อีกแล้วครับ ต้องบอกว่าสุดจัดประหลัดบอกจริงๆครับ ทางนิวคาสเซิลวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับเจอกับเอฟเวอร์ตันดันไม่อยู่แน่นอนครับ ไปดูฟอร์มการเล่นของฝั่งทีมเจ้าบ้านกันก่อนครับ ถือว่าผลงานของเขาการเล่นในบ้านก็ถือว่าขุมกำลัง ไม่ว่าศักยภาพของทีม โอ้โห ถือว่าเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างดุดันและมันในสนามครับ ฟอร์มการเล่นก็ถือว่าเชื่อใจได้ครับ ไปดูฟอร์มการเล่นของฝั่งทีมเยือนอย่างเอฟเวอร์ตันครับ ช่วงหลังๆเขาไม่เอาอะไรแล้วครับ ไม่โฟกัสแล้วครับ ไม่ว่าศักยภาพของทีมฟอร์มของทีมก็ถือว่าเกมนอกบ้านของเขาหลุดไปเยอะครับ เกมแนวรับยับเยินง่ายครับ จากแสวงในไหลมองว่าวันนี้ขอให้เชื่อใจนิวคาสเซิลเพลินอุราที่สุดครับกุมความได้เปรียบในหลายๆมุมครับ น่าจะเรียกเสียงศรัทธากลับคืนมาให้กับแฟนบอลครับ โอ้โห ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้อย่างยิ่งสำหรับค่ำคืนนี้ครับ ขอให้เลือกเชียร์นิวคาสเซิลเพลินอุราครับ ก็จบกันไปแล้วครับ 3 คู่ที่ผมได้หยิบยกมาให้ในค่ำคืนนี้ครับ หากเพื่อนๆพี่ๆคนใดอยากได้มากกว่าหน้าช่องที่ผมได้จัดไว้ให้ครับ ง่ายๆครับ รายละเอียดด้านล่างโปรไฟล์สกิดเข้าไปดูผลงานของผมก่อนได้เลยครับ รับรองครับไม่มีผิดหวังครับ ในชมรมของเรายังคึกคืนและตื่นเต้นครับ ในครอบครัวชัวร์จัดขอการันตี ก่อนจากกันในค่ำคืนนี้ครับ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนดูบอลกันอย่างมีความสุขและสนุกไปกับผลงานที่ผมได้จัดวางไว้ด้วยนะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนครับ สวัสดีครับ มันหมานเด้อ